สไปร์ทอุงเอิงตอบสถานะเป็นแค่เฟื่อน เผยสาเหตุกันชัดๆทำไมไม่เป็นแฟนกัน ฟังแล้วเขินตาม สไปร์ทSPD ตอบสถานะอุงเอิงตอนนี้เป็นแค่เฟื่อน เผยสาเหตุชัดๆที่ยังไม่เป็นแฟน เพราะยังดีไม่พอ รอโอกาสในวันที่ผมเป็นคนดีขึ้น ผมจะไปขออุงเอิง เรียกว่ายังคงจับตามองกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ในเรื่องของความสัมพันธ์อยู่ตลอดสำหรับสไปร์ทSPD และอุงเอิงว่าสถานะคืออะไร เป็นแฟนใหม่หรือเปล่า จะเปิดตัวหรือยัง แถมโดนดราม่าอยู่ตลอด ทั้งถูกถล่มยับว่าจริงๆ แอบคบกันมานานแล้ว แต่มาเปิดตัวไล่ๆกับคู่ของแน็กชาลีและเก๋ไก่สไลเดอร์ แฟนเก่าของสไปร์แถมยังโดนแซะเรื่องที่อุงเอิงจิ้มแก้มสไปร์โชว์ด้วย ล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมา เพื่อนสนิทของทั้งคู่เนี่ยก็ได้ทำคลิปพาสไปร์และอุงเอิงไปเดทด้วยกัน พร้อมกับถามคำถามที่หลายคนอยากรู้ว่าสถานะของทั้งคู่ตอนนี้คืออะไรกันแน่ ซึ่งทางด้านอุงเอิงนี่ก็บอกว่า อย่าว่าแต่คนอื่นสงสัยเลย ตัวเองก็สงสัยเหมือนกัน โดยสไปร์บอกว่าจริงๆ ตอนวันเกิดของเอิง มี FC ถามว่าเป็นอะไรกัน ผมก็พูดไปไม่ทันคิด ตอนนั้นถ่ายงานเยอะ ก็เลยบอกว่ากำลังคุยกัน แต่พูดผิดเป็นคบหาดูใจกัน เอิงก็หลังไมค์ว่าแกพูดแบบนั้นได้ไง เราก็แบบในใจเราก็เอิงไหนๆก็พูดผิดไปแล้ว คบกันไปเลย แต่เอิงบอกไม่ได้ต้องขอก่อน อาจจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยดีกว่าค่ะ
เอาจริงๆนะจริงจังซีเรียส
อ่า
ก็คือ
ซีเรียสซีเรียส
ผมอะรอโอกาสในสักวันที่ผมอะเป็นคนดีขึ้นผมจะไปขอเออ
เฮ้ยคุณดีไม่พออีกเหรอ
ใช่เพราะว่าที่ผ่านมาผมก็ทำตัวไม่ดีกับเอิงมาเยอะไอ้เรื่องดราม่าทั้งหมดเนี่ยที่เอิงโดนว่าโดนออกไปอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย
อ่า
อาจจะสาเหตุหลักอะอาจจะมาเพราะผมเขาเรียกว่าไม่ชัดเจนตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงในความเป็นจริงแล้วอะเราตกลงกันว่าเราจะคุยกันไปเรื่อยๆแต่ว่าเรา
อืม
ใช่
ก็มีกันแค่คนเดียวนะก็คือไม่ได้มีใครนะก็คุยแต่ว่าทั้งผมอะผมก็ยังไม่พร้อม
อ่า ไม่มีคนอื่น อ่า
และพอไปถามเอิงเนี่ยเอิงก็ยังไม่พร้อมเหมือนกันเพราะว่า
อืม
อ่า
ถ้าดูแลเหมือนเพื่อนได้แต่ว่า
เออใช่แต่ถ้าเกิดมันเป็นแฟนกันอะ
ถ้าไปเป็นแฟนแล้วอ่ะผมอาจจะดูแลองเอิงไม่ดีหนึ่งเลยคือติดเพื่อนก็ดีก็รู้
อ๋อ
เอิงก็รู้ว่าเขาติดเพื่อนมากใช่ไหมอะไรเงี้ยแล้วพอจะคบกันใช่ไหมเอิงก็บอกว่าเขาใช่ไหม
เขาก็ยังไม่มั่นใจแกแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะ
อืมใช่
รู้สึกว่าเป็นเพื่อนกันอะตอนเนี้ยมันยังดีกว่า
อืม
อืม
หมายถึงว่ามันทำอะไรแบบว่าได้เล่นกันได้อะไรเงี้
อ่
ใช่
ยสนุกมากกว่า
ใช
า
่
แต่ว่าตอนเนี้ยค่ะทุกอย่างมันกลับตาลปัตรไปหมดค่ะ
ใช่ก็คือพูดออกไปวันนั้นก็คือแบบ คนน่าเข้าใจผิดแต่ว่าให้เขาเข้าใจถูกไปละสักวันหนึ่งแกเมื่อเขาเป็นคนที่ดีพอแล้วรู้ว่า
อ๋อ ผิด อ่า
นั้นให้เขาหน่อยอะไรเงี้ย
คลิปนั้นน่ะ ที่ผมไปซื้อกระเป๋าในคลิปคุณน่ะ
เออ
วันนั้นเป็นวันอาทิตย์ใช่ไหมแต่รู้ไหมก่อนหน้านั้นน่ะเอิงอ่ะได้ขอไว้ว่าวันอาทิตย์อ่ะคือวันของเอิงแต่ผมยังทำให้ไม่ได้เลย
เออ อ๋อ
เออผมก็เลยวันนั้นผมก็เลยแบบว่ามาเดินกับเพื่อนไงก็เลยบอกว่ารู้สึกผิดซื้อกระเป๋าในคลิปของ
ผมกลายเป็นผมรู้สึกผิดแทนแล้วอ๋อ
ก็คือเพื่อนชวนไงก็ติดเพื่อนไงแบบไปติดชวนอะไรอย่างเงี้ยก็เอ้ยไปดิวะไปไหนก็ไปดิคิดว่าไม่ดีพอที่จะไปแบบว่าเฮ้ยเป็นแฟนกันนะอะไรเงี้ยเพราะว่าแค่1วันใน1อาทิตย์อะยังให้ไม่ได้เลยก็คิดดูแล้วกัน
ก็ไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกแค่ว่าตอนเนี้ยเรายังแบบยังเป็นวัยสนุกอยู่นึกออกปะเรายังอยากเล่นกับเพื่อนอยู่ยังอยากอะไรอยู่เงี้ยเราก็ใช้ชีวิตแบบเนี้ยมันเราก็มีความสุขแล้วเขาว่าพวกเรื่องสถานะหรืออะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่คนสองคนนึกออกไหมเรามีความสุขแล้วก็สบายใจที่เราจะแบบว่าคุยกันอยู่อย่างเงี้ยมันก็ดีแล้วใช่ไหมล่ะเราจะไปแบบว่าตามที่สังคมอยากจะให้เราเป็นทำไมนึกออกปะเมื่อถึงวันที่เราพร้อมอ่ะมันก็จะเป็นไปตามนั้นเอง
สรุปแล้วไปกับเอิงเป็นอะไรกันครับ
อันนี้เพื่อนนะอันนี้แฟนนะค่อมมันตรงกลางเลยเป็นเฟื่อน
เป็นเพื่อน
ทำหน้าที่อย่างละครึ่งแล้วกันแฟนครึ่งหนึ่งเพื่อนครึ่งหนึ่งก็เลยเป็นเฟื่อนเพราะว่าทำไม่ดีทั้งสองอย่าง
โอเค
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าพอฟังทางด้านสไปร์และอุงเอิงเนี่ยได้ชี้แจงสถานะของตนเองแล้วจากคำว่าเฟื่อนนั่นเองค่ะงานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าฟังแล้วก็เขินตามกับบรรดาแฟนคลับเนี่ยก็ฟินกันสุดๆเลยทีเดียวค่ะระหว่างทางด้านหนุ่มสไปร์และสาวอุงเอิงนั้นตอนนี้เป็นได้แค่เพื่อนเท่านั้นค่ะทางด้านหนุ่มสไปร์เนี่ยก็ขอบอกว่าขอให้ตัวเองดีขึ้นมากกว่านี้ก่อนแล้วจะไปขออุงเอิงเป็นแฟนอย่างแน่นอนค่ะก็มารอรุ้นรอติดตามและเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มสไปร์หวังว่าจะจีบสาวอุงเอิงติดและขอเป็นแฟนโดยเร็ววันนั่นเองค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่กันด้วยนะคะถ้ามีอะไรมาอัปเดตทางพี่มาดามเม้าท์ก็จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ